พบกันต่อในรายการมอเตอร์ไซเคิล รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ CFMoto ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาครับว่า สรุปแล้ว CFMoto นั้นจะมีการจำหน่ายในเมืองไทยหรือไม่ หลังจากที่รอมาแล้วหลายเดือน ตั้งแต่มีการเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ 2018 ช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยมีการประกาศไว้อย่างชัดเจนว่า จะมีการเปิดโชว์รูมและเปิดให้จองอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ยังคงเงียบงัน จากการเกาะติดความเคลื่อนไหวมาอย่างใกล้ชิด ยืนยันกับคุณผู้ชมเลยนะครับว่า CFMoto นั้นที่ล่าช้าไปเป็นเพราะว่าโรงงานแห่งใหม่ที่มีการก่อสร้างที่นิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์จังหวัดฉะเชิงเทรานั้นเพิ่งจะแล้วเสร็จในช่วงเดือนที่ผ่านมานี้เอง โดยขณะนี้ได้มีการเริ่มต้นการผลิตไปเรียบร้อยแล้ว โดยจะมีการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์ทั้ง 4 รุ่นประกอบไปด้วย 650 NK Sport Naked 2 สูบเรียง 650 cc 60 แรงม้า ด้วยราคา 185,000 บาท 650 MT Sport Touring นะครับเครื่องยนต์ชุดเดียวกัน 188,000 บาท 400 NK 2 สูบเรียง 400 cc 41 แรงม้ากับราคา 149,000 บาท ส่วน 250 NK 250 cc สูบเดียวนั้นมี 26 แรงม้าด้วยราคาค่าตัว 87,000 บาท ถ้าเป็นเบรก ABS ราคา 95,500 บาท โดยในเขตกรุงเทพมหานครนั้นจะเปิด 2 โชว์รูมใหญ่ก็คือ Real Motorsport และ Motoholic ซึ่งทั้งสองแห่งนี้เป็นโชว์รูมใหญ่จำหน่ายหลายยี่ห้อ ดังนั้นมาตรฐานของการบริการและโชว์รูมเชื่อได้ 100% ครับว่าน่าจะบริการได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบอย่างแน่นอน ในช่วงแรกนี้จะมีการเปิดโชว์รูมทั่วประเทศไทยทั้งหมด 27 แห่งด้วยกัน เพราะฉะนั้นใครและคนที่สนใจ CFMoto นั้นติดตามข่าวสารกันต่อไปครับว่าจะมีจังหวัดใดบ้างในช่วงแรกนี้กำหนดการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการจะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เองครับ และที่เหนือความคาดหมายกว่าที่หลายคนจะคาดคิดได้ก็คือ การเปิดโชว์รูมของ CFMoto ในครั้งนี้จะเป็นการรวมทั้งหมด 3 บริษัท 3 ยี่ห้อเข้าไว้ในโชว์รูมเดียวกัน อีกยี่ห้อหนึ่งก็คือเปอร์โยแบรนด์มอเตอร์ไซค์ชื่อดังจากฝรั่งเศส หลายคนอาจต้องแปลกใจเพราะว่าเปอร์โยเปิดตัวไปแล้วครั้งหนึ่งที่งาน Big Motor Sale ช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แต่เป็นการเปิดตัวของผู้นำเข้าอิสระ แต่การเปิดตัวครั้งนี้ของเปอร์โยกับโชว์รูม CFMoto นั้นเป็นการเปิดอย่างเป็นทางการ จากการเจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวเปอร์โยนั้นปรากฏว่าราคาที่มีการทำตลาดในเมืองไทย แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับการเปิดตัวครั้งแรก ซึ่งได้ประกาศไว้ในงาน Big Motor Sale คือ 149,000 บาท กับรุ่น Django 125 แต่การเปิดตัวของเปอร์โยอย่างเป็นทางการในโชว์รูมของ CFMoto นั้นจะวางราคาไว้เพียงแค่ไม่เกิน 90,000 บาท นี่คือราคาแบบ shock price ที่จะมาท้าชนกับเวสป้าในเมืองไทยสำหรับการเปิดตัวเปอร์โยใหม่ในครั้งนี้ จะเป็นการเปิดตัวที่งาน Motor Expo 2018 ที่จะมาถึงเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ